สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วกับช่อง Nene Story นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเรื่องการดูแลน้องแดงอินโดนะคะ หลังจากที่เราอนุบาลเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านถามเข้ามาว่าหนึ่งเราจะดูแลเขายังไงหลังจากที่ออกจากอบหรือออกจากการอนุบาลแล้ว วิธีการไล่แดดจะต้องทำยังไงนะคะ ก็มีคำถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิปนะคะ แล้วก็มาคุยกับทุกคนนะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องนะคะ วันนี้นะคะเรามีต้นเนื้อเยื่อแดงอินโดนะคะ ที่เราอบไว้นะคะสองต้น เดี๋ยววันนี้จะมา เอาออกจากแก้วอบนะคะ ให้ทุกคนดู ต้นนี้นะคะเราอบมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้านะคะ ตอนนี้คือต้นเขาคับแก้วแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ อบเขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ แต่ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะเล็กกว่าอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่า เอ่อ เนื้อเยื่อที่เราได้มาต้นนี้ก็จะเล็กกว่าอีกต้นหนึ่งพอสมควร แต่ว่าเขาก็แข็งแรงดีนะคะ แล้วนะคะ หลอดใหม่แทงมากลางเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เนจะทำนะคะ คือเราจะเปิดฝาด้านบนก่อนนะคะ ที่เป็นรูๆที่แก้วตรงนี้นะคะ ที่เราเคยใช้สกอตเทปปิดไว้เนาะ แล้วเราก็จะเหมือนแงะตัวสกอตเทปออกก่อนนะคะ ให้เขาชินกับอากาศด้านนอกนะคะ ทุกคน นะคะ ทุกคนอาจจะแบบเห็นไม่ค่อยชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เราตั้งกล้องเหมือนกัน ค่ะนะคะ นี่นะคะ เราแกะสกอตเทปที่เราปิดรูไว้แบบนี้นะคะ เพื่อว่าให้อากาศเขาเข้าไปได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะวางพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ปกติจะเปิดตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราปล่อยให้อากาศเขาเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณหนึ่งคืนนะคะ พอเช้ามานะคะ ก็จะเปิดฝาออกนะคะ ทุกคน ฝาให้อากาศเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะวางเขาไว้ที่เดิม แล้วเราก็จะปรับ เอ่อ ให้เขาเหมือนชินกับสภาพอากาศข้างนอกนะคะ ไว้ เอ่อ หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เช้าก็อีกหนึ่งวันนะคะ วางที่จุดเดิมนะ นี่นะคะ ทุกคน ต้นนี้คือเราโชคดีมากนะคะ เขามีหน่อมาให้เราด้วย สองหน่อเลยนะคะ แบบนี้เลย ทุกคนเห็นไหมคะว่าตรงใบเนี่ยนะคะ จะมีรอยตัดออกไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีรอยดำๆ เพราะว่าช้ำน้ำ แล้วก็ใบก็จะแบบเป็นดำๆนะคะ เนี่ยก็เลยใช้วิธีการตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็เข้าอบต่อ พอเข้าอบต่อสักพักหนึ่งเขาก็มีหลอดแล้วก็กางใบใหม่ขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ อันนี้นะคะ จะให้ทุกคนดู อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นเนื้อเยื่อที่เราได้รับมาพร้อมๆกันนะคะ ก็คือห่างกันแค่สองวันนะคะ แต่ว่าไซส์เขาก็จะค่อนข้างที่จะเล็กกว่าอีกต้นหนึ่งพอสมควรนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เหมือนกันค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีใบเลี้ยงที่เป็นสีน้ำตาล เป็นช้ำๆแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าใบใหม่ที่เขาแทงออกมา เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วนะคะ ประมาณนี้ ต้นนี้นะคะ เราอบเขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้าที่ผ่านมานะคะ นี่นะคะ เขามีหน่อมาด้วย ก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยดำๆแบบนี้นะคะ ก็คือมันจะมีใบช้ำนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็เข้าอบต่อ ต้นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เราอบเขาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเก้าเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าด้านใบล่างนะคะ เขาก็จะมีความ เอ่อ ช้ำน้ำหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะมีความชื้น แต่ว่าเราก็ไม่ซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดเขาออกไปในช่วงที่เรานำเขามาไล่แดดนะคะ ที่เราเปิดเขาออกมาจากแก้วอบนะคะ เราก็จะทำการพักเขาไว้เนี่ยเช้ามานะคะ ให้ทุกคนนำเขาไปไล่แดดนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงเวลาประมาณ หกโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้านะคะ ที่ต้องบอกว่าประมาณมันแล้วแต่นะคะว่าในแต่ละวันอากาศในช่วงนั้นจะเป็นยังไง แต่ที่บอกว่า หกโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าเนี่ย ก็คือเราจะเข้าใจว่ามันเป็นช่วงที่มีแดดอ่อนๆใช่ไหมคะ อ่า พอหลัง เก้าโมงไปเราก็นำเขากลับมาเก็บในจุดเดิมนะคะ ที่เราเคยอบเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นที่ถ่ายเทอยู่ในที่ร่มรำไร แล้วก็มีแสงเข้านะคะ พอเสร็จจากนั้นนะคะ ช่วงเย็นก็ประมาณสัก สี่โมงเย็นถึง หกโมงเย็นนะคะ เราก็สามารถเอาเขาไปไล่แดดได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องไปประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ให้สังเกตว่าต้นไม้เรามีความเฉา มีความแข็งแรงดีหรือเปล่า ถ้าเขาแข็งแรงดีนะคะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เราก็เพิ่ม เวลาที่ใช้ในการไล่แดดให้มากขึ้น อาจจะเก็บแค่ช่วงที่แดดจัดจริงๆ ก็คืออาจจะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง ก็เก็บเขาเข้ามาในที่ร่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนเจ้าแดงอินโดนะคะ ถ้าเขาเริ่มแดงเขาจะเริ่มที่ขอบก่อนนะคะ ขอบเขาจะเป็นสีชมพูแดงแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นที่หลังใบนะคะ แล้วก็ด้านหน้าใบก็จะเกิดขึ้นทีหลังนะคะ เรื่องของการไล่แดดแล้วมาในเรื่องของการเปลี่ยนกระถางกันบ้างนะคะ เราจะเปลี่ยนกระถางเมื่อไหร่นะคะ โดยปกติแล้วเนจะใช้เวลาในการเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางหลังจากที่นำออกมาไล่แดดแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาแข็งแรงกระถาง เอ่อ รากเต็มกระถางแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนกระถางครั้งแรกนะคะ วัสดุที่ใช้ในการเปลี่ยนกระถางครั้งแรกก็ตามคลิปนี้เลยค่ะ ที่เราเคยทำไว้ก็คือเพิ่ม เอ่อ วัสดุจากตอนอบก็จะเป็นเรื่องของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช้ในเรื่องของ เอ่อ ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับนะคะ เอ่อ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางรอบแรกนะคะ ก็คือประมาณ เจ็ด วัน ก็จะใช้เวลาอีกประมาณสัก เอ่อ เขาอายุได้สักประมาณ หนึ่ง เดือน เราก็จะมีการเปลี่ยนกระถางครั้งที่สอง สำหรับการเปลี่ยนกระถางครั้งที่สองเนี่ย เราก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ เพิ่ม เอ่อ ตัววัสดุปลูกขึ้นมานะคะ เพราะว่าน้องเราแข็งแรงแล้ว ก็จะเพิ่มในส่วนของหนึ่งก็คือจะเป็นดินก้ามปูนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็เป็นขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็ เอ่อ กาบมะพร้าวสับนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สาม อย่างนะคะ แล้วก็ปุ๋ยเราก็ยังใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนกับออสโมโคสเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู นี่นะคะ กระถางนี้นะคะ เขาอายุ เอ่อ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ จะเห็นว่าเขาเริ่มมีความแดงที่ชัดมากขึ้นแล้วนะคะ ก็คือขอบจะแดงทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ใต้ใบก็แดงแล้วนะ เปลี่ยนครั้งที่สองนะคะ น้องอายุ หนึ่ง เดือน ขายของนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีแดงอินโดนะคะที่ไซส์ประมาณนี้นะคะ เขาจะมีความสูงประมาณสัก สิบ เซนนะคะ แล้วก็อายุอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วก็เริ่มแดงหลังใบชัดแล้วนะคะ แล้วก็ขอบแดงทุกใบ แล้วก็แข็งแรงไล่แดดเรียบร้อยแล้วนะคะ รากก็จะเดินดีแบบนี้แล้ว สำหรับ เอ่อ เพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube นะคะ เอ่อ เราก็มีขายนะคะ เอ่อ ในราคา ที่ย่อมเยานะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่อยากเสี่ยง หนึ่ง การอบเนื้อเยื่อก็จะมีความเสี่ยง หนึ่ง เขาอาจจะไม่รอด หรืออาจจะตายในระหว่างอบนะคะ สอง ความเสี่ยงที่สองก็คือ เขาอาจจะไม่แดงนะคะ แล้วก็เราก็ต้องใช้เสียเวลาในการอบไปอีก สอง เดือนเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าใครอยากได้ต้นที่ โตแล้วนะคะ แล้วก็แข็งแรงแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อแบบ นี้ได้นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ อายุเขาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เขาก็จะมีขอบใบแดงครบแล้วทุกทุก ทุกใบนะคะ แล้วก็หลังใบ หลังใบก็จะเป็น สีแดงนะคะ แล้วก็เริ่มเห็นลายแล้วนะคะ ไซส์นี้ก็จะมีขายให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็จะมีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ขาวๆตรงนี้ก็คือรากเขานะคะ รากก็จะเดินดีแล้วนะคะ แข็งแรง สามารถนำไปเลี้ยงต่อทำกำไรได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากไซส์หนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ย แดงอินโดนะคะ เขาจะโตเร็วมากๆ เหมือนต้นก่อนที่เมย์เคยถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะคะ คลิปนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ อายุแค่สองเดือนนะคะ แต่เขาโตมากๆเลย เพราะว่า แดงอินโดเขาเนื้อเยื่อเนี่ย เขาจะโตช้าในช่วงแรกๆ แต่หลังจากผ่านช่วง หนึ่งเดือนครึ่งไปแล้ว ก็คือจะโตเร็วมากๆนะคะ หลังจาก เรื่องของวัสดุปลูกไปแล้วนะคะ ทีนี้จะเป็นเรื่องของการ รดน้ำนะคะ รดน้ำนะคะ ปกติแล้วเราจะรดน้ำอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันครั้งนะคะ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่ามันก็อยู่ที่สภาพอากาศ ในแต่ละวันหรือพื้นที่ของ เอ่อการจัดวางของเพื่อนๆด้วยนะคะ หลักๆก็คืออยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงหน้าดินหรือหน้าวัสดุปลูกนะคะ ว่าเขาเอ่อยังชื้นแฉะอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้รอจนหน้าดินเขาเริ่มแห้งสักนิดนึงถึงจะทำการรดนะคะ เพราะว่าการที่ ตัว ต้นไม้เนี่ยเขาขาดน้ำอ่ะ เรายังแก้ปัญหาง่ายกว่า เอ่อต้นไม้เขาเน่านะคะ ก็เคยอ่านเจอบทความนะคะ เขาบอกว่าต้นไม้อ่ะ ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขาขาดน้ำอ่ะ เรายังแก้ไข ปัญหาได้ทันนะคะ ก็คือรดน้ำเข้าไปเขาก็จะดีขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเรารดน้ำเขาเยอะเกินไปจนจนมีความแฉะมากเกินไปรากเน่าหรือโคนเน่าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแก้ไขได้ยากกว่านะคะ อ่า เรื่องน้ำจบไปแล้ว ทีนี้จะเป็นเรื่องของ อ่า แสงนะคะ นอกจากการไล่แดดเนี่ย ปกติในระหว่างที่มีการอบช่วง ช่วงแรกนะคะ สิบสี่ วันที่อยู่ในแก้วอบนะคะ เราจะไม่เอาเขาออกมาให้โดนแดดนะคะ เราจะวางเขาไว้ที่เดิมในที่ร่ม แล้วก็มีแสงแดดรำไรเข้าถึงนะคะ แต่เราจะใช้วิธีการช่วยเขาตอนกลางคืนด้วยไฟแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าไฟสเปกตรัมค่ะ เขาจะมีแสงสีม่วงกับสีแดงนะคะ ที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะใช้เปิดช่วงกลางคืนนะคะ เป็นการเร่งนะคะ ให้ต้นแดงอินโดของเรานะคะ เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ และในระหว่างที่ เรา นำเขาไปไล่แดดนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ร่วมด้วยในช่วงกลางคืนด้วยก็ได้นะคะ เอ่อ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้จากใน Shopee หรือใน Lazada นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ร้านที่เนยเคยซื้อไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ ห้าสิบ วัตต์กับ ร้อย วัตต์นะคะ ก็ เอ่อ ถ้าเราไม่ได้มีเยอะ เราก็อาจจะซื้อแค่ ห้าสิบ วัตต์ก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาวางก็ให้ห่างจากต้นไม้ก็สักประมาณหนึ่ง หนึ่งฟุตนะคะ ในการดูแลเจ้าแดงอินโดหลังการอบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องหรือเอ่อมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ เพื่อนๆสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าเนตอบได้นะคะ ก็จะเข้ามา ตอบให้ทุกคำถามนะคะ หรือคำถามไหนที่เนไม่สามารถที่จะตอบได้ก็จะไปหาความรู้มาแล้วก็มาตอบให้ทุกๆคนนะคะ เอ่อ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย